จุดเริ่มต้นความรักของความถูกใจแต่ไม่ถูกต้องของยมทูตหนุ่มที่เขาตกหลุมรักดวงวิญญาณสาวแต่กฎของสวรรค์นั้นห้ามยมทูตมีความรู้สึกต่อวิญญาณเด็ดขาดไม่งั้นเขาจะต้องกลับกลายมาเป็นคนธรรมดา
เปรียบดันต้นไม้ที่โตในบ้านใหญ่เสาหลักที่ไม่เหมือนใครหาเงินเลี้ยงปากท้องจะวิธี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นประกอบเพลงที่มีชื่อว่าพรุ่งนี้ค่อยของป๊อปปองกูลเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยกันนะครับผมสำหรับคนที่อยากรับชมหนังสั้นเรื่องนี้แบบเต็มๆสามารถรับชมผ่านทาง YouTube ช่อง Official White Music หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่อุบัติเหตุรถชนซึ่งก็มีคนมุงดูอยู่มากมายและขณะนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่เขานั้นถือ iPad เข้ามาด้วยแล้วก็เดินเข้ามามุงดูเหตุการณ์เหมือนกับคนอื่นๆและเขาก็ได้พูดคุยกับผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆเขาซึ่งตัวของผู้ชายนั้นเขามีชื่อว่าปิงส่วนผู้หญิงที่เขาคุยด้วยมีชื่อว่าพิมพ์ปิงเขาได้ถามพิมพ์ไปว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นหรอครับพิมพ์จึงบอกว่าใช่ค่ะน่าสงสารมากเลยแต่ปิงบอกว่าใช่น่าสงสารแต่การเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดานะซึ่งตัวของพิมพ์นั้นก็หันมามองหน้าปิงด้วยสายตาที่ไม่ค่อยชอบใจนักกับคำพูดของปิงหลังจากนั้นปิงก็บอกว่าลืมแนะนำตัวไปผมมีชื่อว่าปิงตัวของผมนั้นเป็นยมทูตรหัส 49833333 ซึ่งตัวของพิมพ์ถึงก็งงว่าปิงนั้นพูดอะไรตัวของปิงเขาจึงหยิบแท็บเล็ตที่เขานั้นถือมาด้วยให้กับพิมพ์ได้ดูซึ่งนั่นเป็นประวัติของเขานั่นเองซึ่งตัวของปิงนั้นเป็นยมทูตจริงๆแต่พิมพ์นั้นก็ยังไม่เชื่อปิงจึงเล่าให้ฟังว่าในยุคที่ปัจจุบันประชากรนั้นล้นเมืองและยมทูตก็ขาดแคลนทำให้คนธรรมดาถูกคัดสรรให้ทำหน้าที่เป็นยมทูตและคนพวกนั้นจะมีสัญลักษณ์ยมทูตนั้นติดอยู่ที่คอเป็นรอยสักสัญลักษณ์ยมทูตและคนพวกนั้นทั้งหมดจะได้รับพลังวิเศษให้มารับดวงวิญญาณเรื่องราวตัดมาตอนที่ปิงเขาได้ขับรถมาติดไฟแดงแต่มีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นยมทูตเหมือนกันเขาได้พาดวงวิญญาณข้ามทางม้าลายต่อหน้าของเขาซึ่งคนทั่วไปจะมองไม่เห็นดวงวิญญาณนั่นขณะที่ยมทูตคนนั้นหันไปคุยกับดวงวิญญาณให้รีบๆมีเพียงแค่ตัวของปิงคนเดียวที่เขาเห็นดวงวิญญาณนั่นหน้าที่ของยมทูตจะได้รับคำสั่งโดยตรงจากสวรรค์ให้มารับดวงวิญญาณและพาไปที่ประตูสวรรค์ตัวของปิงเขาก็ได้รับแจ้งเตือนจากแท็บเล็ตของเขาซึ่งปิงต้องไปรับดวงวิญญาณของลุงคนหนึ่งซึ่งตัวของลุงนั้นเขาได้แก่ตายด้วยวัยชราของเขาและกำลังนอนอยู่เมื่อปิงเขามาถึงก็พบร่างของลุงที่เขานั้นนอนหลับอยู่ปิงจึงเข้าไปปลุกลุงและดวงวิญญาณของลุงก็ลุกออกจากร่างและเดินตามปิงไป หลังจากนั้นปิงก็ได้มารับดวงวิญญาณดวงที่2ซึ่งเป็นวิญญาณของป้าคนหนึ่งซึ่งป้านั้นก็กระวนกระวายใจกลัวจะไปประตูสวรรค์ไม่ทันซึ่งวันนี้ปิงมาสายเธอจึงถามปิงไปว่าทำไมไปไหนมารอตั้งนานปิงบอกว่ารถมันติดมากๆเขาก็เลยขอยืมมอเตอร์ไซค์ของวินมอเตอร์ไซค์มาและปิงก็พาป้านั้นซิ่งไปยังประตูสวรรค์เลยทันทีและเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันตัวของปิงจึงบอกกับพิมพ์ไปว่าเขาอาจจะเป็นยมทูตที่พูดจาไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่คือจริงๆแล้วเขาเพิ่งเริ่มทำงานนี้และรับดวงวิญญาณไปสวรรค์เพียงแค่3ดวงเท่านั้นแต่พิมพ์ก็งงว่าที่ปิงนั้นเล่าให้ฟังมีเพียงแค่คุณลุงและคุณป้าเท่านั้นและดวงวิญญาณที่3เป็นใครปิงจึงชี้ให้พิมพ์นั้นดูว่าคุณก็ลองดูนั่นสิซึ่งปิงนั้นก็ให้พิมพ์เดินไปดูตรงจุดที่รถชนกันและเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่พิมพ์เธอกำลังพิมพ์แชทคุยกับแฟนของเธอว่าเธอกำลังจะไปหาแต่แฟนของพิมพ์นั้นบอกว่าไม่ได้ไม่ว่างนัดเพื่อนเอาไว้ไม่สะดวกเดี๋ยวค่อยคุยกันนะซึ่งพิมพ์นั้นเธอมัวแต่พิมพ์แชทโดยไม่ได้ดูถนนซึ่งเธอกำลังข้ามถนนอยู่นั่นเองจนเธอนั้นถูกรถชนจนเธอนั้นเสียชีวิตเมื่อพิมพ์ได้เห็นร่างของตัวเองนั้นนอนอยู่กับพื้นและกำลังถูกปอเต็กตึงนั้นนำร่างไปเธอก็ถึงกับอึ้งและก็ช็อกไปเลยปิงเขาจึงยื่นข้อมูลในแท็บเล็ตที่เขาต้องมารับวิญญาณของพิมพ์ไปให้ดูซึ่งพิมพ์เธอก็ไม่ได้สนใจเพราะขณะนั้นเธอกำลังช็อกและเธอก็ร้องห่มร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจที่เธอนั้นตายโดยที่เธอนั้นไม่ได้รู้ตัวปิงจึงคิดในใจว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาต้องมารับดวงวิญญาณที่ตายโดยไม่ได้เต็มใจที่จะไปกับเขาด้วยเช่นกันปิงจึงคิดในใจว่าดวงวิญญาณของพิมพ์นั้นน่าสงสารมากแต่ปิงก็นึกถึงกฎของสวรรค์ว่านี่มันผิดกฎของสวรรค์หรือเปล่าซึ่งกฎข้อที่3ของสวรรค์นั้นก็คือห้ามมีความรู้สึกรักโลภโกรธหลงกับวิญญาณเด็ดขาดซึ่งพิมพ์นั้นเธอก็ร้องห่มร้องไห้ออกมาแล้วก็พยายามขอร้องปิงว่าเธอขอไปลาแฟนของเธอเป็นครั้งสุดท้ายจะได้ไหมขณะที่ปิงกำลังจะปฏิเสธพิมพ์เธอพยายามอ้อนวอนขอร้องปิงและบอกว่าเธอนั้นขอไปลาแฟนครั้งสุดท้ายได้ไหมนะเธอขอร้องซึ่งตัวของพิมพ์เธอก็จับมือของปิงเพื่อขอร้องอ้อนวอนให้ปิงนั้นยอมเธอขณะที่ปิงกำลังจะตอบตกลงและเขาก็เอื้อมมือไปจับที่ไหล่ของพิมพ์แต่เขาก็เหมือนรู้สึกถูกไฟช็อตที่มือเขาอย่างแรงซึ่งนั่นแสดงถึงความรู้สึกห่วงที่มีต่อดวงวิญญาณนั่นเองตัวของปิงเขาจึงถูกลดคะแนนยมทูตออกไป1คะแนนปิงจึงคิดในใจว่ากูโดนเข้าแล้วสิหลังจากนั้นตัวของปิงเขาก็ยินยอมที่จะพาดวงวิญญาณของพิมพ์นั้นไปบอกลาแฟนของเธอเป็นครั้งสุดท้ายและเมื่อมาถึงคอนโดแฟนของพิมพ์ปิงก็ยืนกั้นลิฟต์ไม่ให้ลิฟต์นั้นมันปิดโดนดวงวิญญาณของพิมพ์ซึ่งขณะนั้นเองรปภ.ที่อยู่ที่นี่เขาก็สังเกตว่าตัวของปิงนั้นทำอะไรเพราะว่าเขาไม่เห็นดวงวิญญาณของพิมพ์นั่นเองเมื่อพิมพ์เดินขึ้นมาถึงหน้าห้องแฟนของเธอเธอจึงเคาะประตูห้องแฟนของเธอ แต่เธอนั้นเป็นดวงวิญญาณทำให้แฟนของเธอนั้นไม่ได้ยิน ปิงจึงตัดสินใจเคาะเอง เมื่อแฟนของพิมพ์นั้นเปิดประตูออกมา เขากลับอยู่กับผู้หญิงคนอื่น ซึ่งเมื่อพิมพ์ได้เห็นเช่นนั้น เธอก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ยิ่งกว่าตอนที่เธอนั้นรู้ว่าเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้วซะอีก ปิงจึงแกล้งบอกไปว่าเขานั้นเคาะห้องผิดและพิมพ์นั้นก็ถึงกับร้องไห้ และนั่งกอดเข่าลงกับพื้นทันที ปิงเขาจึงเข้าไปโอบตัวของพิมพ์ จนณตอนนี้คะแนนยมทูตของปิงก็ได้ถูกลบไปอีกแล้ว หลังจากนั้นปิงก็พาพิมพ์ออกไปจากที่นี่ แล้วเขาก็แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมัน ซึ่งขณะนั้นพิมพ์ก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก ปิงจึงพยายามหาทิชชู่เพื่อให้พิมพ์นั้นเช็ดน้ำตา ซึ่งขณะที่เขากำลังพูดคุยอยู่กับพิมพ์ เด็กปั๊มที่กำลังเช็ดกระจกให้กับปิง เขาก็งงว่าปิงนั้นพูดคุยกับใคร แต่กระดาษทิชชู่ที่อยู่ด้านหลังรถของเขากลับหมดพอดี ปิงเขาจึงลงจากรถเพื่อไปซื้อกระดาษทิชชู่นั่น ส่วนตัวเด็กปั๊มก็รีบเช็ดกระจกแล้วก็รีบไปทันใด หลังจากที่ปิงนั้นเข้าไปที่มินิมาร์ทและซื้อทั้งกระดาษทิชชู่และซื้อขนมมาให้กับพิมพ์ด้วย แต่เขาก็พบว่าพิมพ์นั้นได้หายไปจากรถของเขาแล้ว ปิงจึงพยายามตามหาทั้งในห้องน้ำแต่ก็ไม่เจอดวงวิญญาณของพิมพ์ ซึ่งมันก็แปลกมากๆ ว่ายมทูตจะมาตามหาดวงวิญญาณในห้องน้ำทำไม ดวงวิญญาณคงไม่เข้าไปอยู่ในห้องน้ำหรอกมั้ง ตัวของปิงนั้นเขาจึงขับรถออกมา เพราะคิดว่าพิมพ์นั้นคงจะเดินมาตามทาง ซึ่งเขาก็เจอพิมพ์ที่เดินอยู่ริมถนนพอดี ซึ่งความห่วงใยที่ปิงนั้นมีให้กับพิมพ์มากยิ่งขึ้นทำให้คะแนนของเขาถูกลบลง จากคะแนนที่มีขีดสีเขียว ลดลงมาเหลือเพียงแค่สีส้มเท่านั้น หลังจากนั้นตัวของปิงก็พยายามปลอบใจพิมพ์ให้ขึ้นมากับเขาบนรถ พิมพ์จึงบอกกับปิงไปว่า เอาจริงๆ ตอนที่มีชีวิตอยู่ ก็ไม่ได้มีความสุขอะไรนี่หว่า ตายไปแล้วก็ดีเหมือนกัน ขณะที่ปิงขับรถมาจนถึงทางแยกที่จะต้องเลี้ยวขวาไปทางสวรรค์ แต่เมื่อเขานั้นมองมาที่หน้าของพิมพ์ ซึ่งสีหน้าของเธอก็เป็นสีหน้าที่เศร้าสร้อยมากๆ ปิงเขาจึงตัดสินใจหักรถไปทางซ้าย เพื่อจะทำให้ดวงวิญญาณของพิมพ์นั้น มีความสุขก่อนที่จะพาเธอไปที่ประตูสวรรค์ ปิงเขาจึงพาพิมพ์มาจอดรถที่ใต้ตึกแห่งหนึ่ง และเขาก็นำลูกฟุตบอลมา เพื่อที่จะเล่นกับพิมพ์ ซึ่งพิมพ์ก็เห็นว่าปิงนั้นทำท่าตลกๆ เธอจึงลุกขึ้นมาแล้วก็มาเตะบอลกับปิง หลังจากนั้นปิงก็พาพิมพ์ไปเที่ยวอย่างสนุกสนานในค่ำคืนนี้ จนพิมพ์นั้นรู้สึกลืมเรื่องเศร้าๆทั้งหมดที่เจอมาในวันนี้ไปเลย และพิมพ์เธอก็ยิ้มอย่างมีความสุข จนเธอนั้นเผลอหลับไป และเมื่อเธอตื่นมาก็พบว่ามันเป็นเช้าวันใหม่ และปิงก็ได้พาพิมพ์มาจนถึงจุดที่พิมพ์จะต้องเข้าประตูสวรรค์แล้ว ซึ่งตัวของปิงนั้นก็ยืนรออยู่ตรงประตูสวรรค์แล้วเรียบร้อย พิมพ์เธอจึงส่งยิ้มให้กับปิง ก่อนที่เธอจะเดินไปทางประตูสวรรค์ และเมื่อเธอนั้นเดินไปหยุดตรงหน้าประตูสวรรค์ เธอกลับหันหลังมา และมองมาที่ปิง ก่อนที่เธอนั้นจะพุ่งเข้าไปกอดปิง ซึ่งปิงนั้นก็ตกใจมากๆ และคะแนนยมทูตของเขาก็ลดลงจนเหลือขีดสีแดง แต่ปิงนั้นเขาก็ควบคุมตัวเองไม่ไหว เขาจึงยกมือของเขาทั้งสองข้างโอบกอดตัวของพิมพ์ด้วยเช่นเดียวกันคะแนนของเขาณตอนนี้เหลือเพียงแค่2ขีดเท่านั้นและสุดท้ายปิงก็ถูกไล่ออกจากการเป็นยมทูตเพราะคะแนนของเขานั้นได้หมดไปเพราะปิงไม่ยอมปล่อยมือจากตัวของพิมพ์นั่นเองและสุดท้ายหลังจากที่เขานั้นถูกไล่ออกจากยมทูตประตูสวรรค์ก็หายไปรวมถึงดวงวิญญาณของพิมพ์ด้วยเช่นกันณตอนนี้ปิงเป็นเพียงแค่คนธรรมดาที่ไม่สามารถเห็นดวงวิญญาณและไม่สามารถเห็นประตูสวรรค์ได้อีกแล้วเรื่องราวตัดมาในตอนที่50ปีผ่านไปณตอนนี้ปิงเขาได้แก่และก็ได้เสียชีวิตในโรงพยาบาลซึ่งยมทูตที่มารับดวงวิญญาณของปิงเป็นยมทูตสาวคนใหม่ซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าพิมพ์เธอได้บอกกับปิงไปว่าเธอเป็นยมทูตที่มีรหัส 52885308932 และเธอก็บอกกับปิงว่านี่ต้องรอ50ปีเลยนะกว่าจะได้เจอและดวงวิญญาณของปิงเขาก็ยิ้มให้กับยมทูตสาวคนใหม่ที่มีชื่อว่าพิมพ์นั่นเองซึ่งเราก็จะเห็นว่าดวงวิญญาณของปิงนั้นยังคงเป็นดวงวิญญาณของปิงในวัยหนุ่มเหมือนเดิมไม่ใช่ในตอนแก่นะครับและคะแนนยมทูตของพิมพ์เธอก็ได้ถูกหักลงอีก1คะแนนและเรื่องราวหนังสั้นพรุ่งนี้ค่อยก็ได้จบลงซึ่งหนังสั้นเรื่องนี้นะครับผมพล็อตค่อนข้างที่จะแปลกมากๆถึงจะเน้นเกี่ยวกับความรักแต่ก็ยังมีการนำเรื่องสวรรค์เรื่องความผิดชอบชั่วดีเรื่องของยมทูตและดวงวิญญาณเข้ามาปะปนจึงทำให้พล็อตมันน่าสนใจมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอสรุปสั้นๆให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วกันนะครับผมซึ่งตัวของพิมพ์เนี่ยเธอได้เสียชีวิตไปในขณะที่เธอกำลังพิมพ์แชทกับแฟนหนุ่มของเธอโดยที่เธอไม่ได้ดูรถและเมื่อเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้วปิงยมทูตหนุ่มที่ได้ผันตัวจากมนุษย์และได้รับพลังพิเศษจากสวรรค์ให้กลายเป็นยมทูตเขาก็มารับดวงวิญญาณของพิมพ์แต่ดวงวิญญาณของพิมพ์นั้นเธอต้องการจะไปบอกลาแฟนของเธอเป็นครั้งสุดท้ายแต่เมื่อปิงนั้นมีความห่วงใยให้กับพิมพ์ทำให้ผิดกฎสวรรค์จนทำให้เขานั้นถูกลบคะแนนยมทูตออกไปแต่เมื่อพิมพ์นั้นไปเจอแฟนของเธอเป็นครั้งสุดท้ายกลับพบว่าแฟนของเธออยู่กับผู้หญิงคนอื่นทำให้เธอเสียใจเป็นอย่างมากปิงจึงเริ่มห่วงใยในดวงวิญญาณของพิมพ์มากยิ่งขึ้นและคะแนนพฤติกรรมของเขาก็เริ่มถูกหักลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆจนสุดท้ายปิงก็สามารถทำให้พิมพ์กลับมายิ้มได้อีกครั้งและเขาก็พาพิมพ์มาส่งที่ประตูสวรรค์ก่อนที่เธอจะจากไปเธอจึงเข้ามาสวมกอดที่ตัวของปิงที่คอยดูแลเธอในขณะที่เธอเป็นดวงวิญญาณอยู่แต่นั่นก็ยิ่งทำให้ปิงนั้นถูกลบคะแนนยมทูตจนสุดท้ายเขาก็ถูกไล่ออกจากการเป็นยมทูตเพราะคะแนนของเขาไม่เหลือแล้วนั่นเองและเมื่อเวลาผ่านไป50ปีปิงเขาได้เสียชีวิตเพราะเขานั้นแก่แล้วในโรงพยาบาลดวงวิญญาณของพิมพ์ที่ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์เธอได้กลายเป็นยมทูตแล้วนะตอนนี้เธอจึงกลับมารับดวงวิญญาณของปิงและเธอบอกกับปิงว่าเธอต้องรอตั้ง50ปีกว่าเธอจะได้เจอปิงอีกครั้งและคะแนนยมทูตของพิมพ์เธอก็ได้ถูกหักลงอีก1คะแนนซึ่งแน่นอนว่า เรื่องราวมันอาจจะวนเวียนไปเหมือนเดิมพอดวงวิญญาณของปิงกับยมทูตสาวอย่างพิมพ์ทั้งสองคนมีความรักให้แก่กันอาจจะเป็นไปได้ต่อจากนี้นะครับผมขออนุญาตเดาเลยแล้วกันนะครับพวกเขาทั้งสองคนอาจจะมีความรู้สึกดีๆให้กันเหมือนเดิมจนทำให้พิมพ์นั้นถูกหักคะแนนจนกลับกลายมาเป็นมนุษย์และปิงอาจจะต้องกลับไปเป็นยมทูตเพื่อวนกลับมาเจอพิมพ์หรือไม่ตัวของปิงหลังจากที่เขาไปบนสวรรค์แล้วเขาอาจจะกลายเป็นยมทูตเช่นเดียวกับพิมพ์ก็เป็นได้และพวกคุณล่ะครับผมคิดว่ามันจะเป็นอย่างสองทางเลือกที่ผมเนี่ยพูดถึงไหมหรือว่าพวกคุณคิดในทางอื่นก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูแล้วกันนะครับผมเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เปรียบดันต้นไม้ที่โตในบ้านใหญ่เสาหลักที่ไม่เหมือนใครหาเงินเลี้ยงปากท้องจะวิธีไหนกูก็จะลองแม้ไกลไม่คล่องแต่กูไม่แค่สนแต่พอและ